สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูนกทุกๆคนนะคะ และสวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านค่ะ วันนี้เป็นวันเรียนชดเชยของหน่วยผลไม้แสนอร่อยนะคะ คุณครูนกจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับการถนอมอาหารผลไม้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ การเชื่อมผลไม้ การดองผลไม้ การตากแห้งผลไม้ การกวนผลไม้ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ
การถนอมอาหารผลไม้ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าการถนอมอาหารคืออะไร การถนอมอาหารคือการทำให้อาหารสามารถเก็บไว้ทานได้นานขึ้น การถนอมผลไม้ ก็คือการนำผลไม้มาผ่านวิธีการต่างๆ เพื่อให้เราสามารถเก็บไว้ทานได้นานขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆ รู้ไหมคะว่ามีวิธีการถนอมผลไม้อะไรบ้าง เด็กๆ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมคะ วันนี้จะมาบอกเด็กๆ เองค่ะ 1. การเชื่อมผลไม้ การเชื่อมผลไม้ คือการนำผลไม้มาต้มให้สุกในน้ำเชื่อม ผลไม้เชื่อมจึงมีรสชาติหวาน หอม และอร่อย ผลไม้ที่นิยมนำมาเชื่อม เช่น มันเชื่อม กล้วยเชื่อม เป็นต้น 2. การดองผลไม้ การดองผลไม้ คือการนำผลไม้มาต้มใส่กับน้ำส้มสายชู เกลือ และน้ำตาล แล้วนำมาใส่เก็บไว้ในขวดโหล ผลไม้ดองจะมีรสชาติเปรี้ยวออกเค็ม ผลไม้ที่นิยมนำมาดอง เช่น ฝรั่งดอง มะยมดอง มะม่วงดอง เป็นต้น 3. การตากแห้งผลไม้ การตากแห้งผลไม้ คือการทำให้ผล ไม้ สามารถเก็บไว้ทานได้นานขึ้น ผลไม้ตากแห้ง จะมีรสชาติหวานของผลไม้แต่ละชนิด ผลไม้ที่นิยมนำมาตากแห้ง เช่น กล้วยตากแห้ง องุ่นตากแห้ง เป็นต้น 4. การกวนผลไม้ การกวนผลไม้ คือการนำผลไม้ มากวนกับน้ำตาล น้ำมะนาว และเกลือ กวนโดยใช้ความร้อน และนำไปตากแดดจนแห้ง เก็บไว้ทานได้นานขึ้น ผลไม้กวนจะมีรสชาติ หวานอมเปรี้ยว หอม อร่อย ผลไม้ที่นิยมนำมากวน เช่น มะม่วงกวน สับปะ
เด็กๆ คะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เด็กๆ ได้ดูการถนอมอาหารผลไม้ไปแล้วนะคะ ครูนกอยากจะสอบถามเด็กๆ นะคะ ว่าเด็กๆ เข้าใจขั้นตอนการถนอมอาหารผลไม้หรือเปล่า เอ๊ะครูนกมีกิจกรรมจะให้เด็กๆ ทำนะคะ ก็คือให้เด็กๆ อัดคลิปมาส่งครูนกในหัวข้อ เด็กๆ ชอบการถนอมอาหารผลไม้ด้วยวิธีใดนะคะ เพราะอะไร ให้เด็กๆ อัดคลิปคำตอบมาส่งครูนกนะคะ ครูนกอยากจะรู้ว่าเด็กๆ ชอบการถนอมอาหารผลไม้วิธีไหนบ้างนะคะ คุณครูนกกับคุณครูพิกุลรอฟังเด็กๆ อยู่นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ